อะไรใครยิงใครยิงอะไรวะ
มันแหละที่มันค้างอ่ะ
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นรถปะ
คือรถเหรอเฮ้ยวงวงมาแล้ววะเราขับรถลุยลุยกับแม่งเลยปะ ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยเฮ้ยสุดยอดไปเลยเว้ย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน
あの日の私が見てたらなんて思うかな。今は。
เฮ้ยทุกคนทุกคน เดินมาหาพี่หน่อยเดินมาหาพี่หน่อยพี่มีอะไรให้ดูทุกคน
มีอะไรมีอะไร
มานี่มานี่มานี่เรามีอะไรทำแล้วเว้ย
อ๋อ ไหนไหนไหน
นู่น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 ข้างบนนี่ข้างบนนี่ ข้างบนบ้านนี่ เราไปขี่รถกัน
รถทำอะไรข้างบน อ๋อขึ้นรถขึ้นรถ
ขอแค่แป๊บขอแค่แป๊บขอแค่แป๊บ
ไอ้เหี้ยแม่งโหดกว่าสไปเดอร์แมนอีกนี่สไปเดอร์แมนนี่มันวิ่งบนหลังคาใช่ไหมนี่โหดจัดขี่รถบนหลังคา
รถขับบนหลังคา
ไอ้นั่งนั่งทุกคนนั่ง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 นะนั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งกดนั่งนะ กดนั่งกดนั่ง กดนั่งกดนั่งกดนั่งทุกคนกดนั่ง นี่ทุกคนคิดยังไงกับการที่มันมีรถอยู่ข้างบนนี่วะ
ไม่รู้
เดี๋ยวพี่แคปรูปแป๊บหนึ่ง ไอ้ยมันเป็นมันเป็นจุดแอบที่โคตรเนียนเลยเว้ย มันจุดแอบที่โคตรโคตรเนียนเลยเว้ย
เฮ้ย
วิว
พี่พี่นี่มันหนึ่งกี่กี่กี่พันเกมเนี่ยพี่นะถึงจะได้ขนาดเนี้ย
ไอ้ไอ้สุดยอดไปเลยเว้ย
ไอ้ไอ้รถรถนอนบนหลังคามันมีมันมีแทบทุกเกมหมดแล้วแต่คือเราจะมานั่งแบบนี้ได้มันมีน้อยมาก
อืมเฮ้ย
ชมวิวชมวิว
พี่พี่ พี่พี่เชื่อว่าว่าถ้าเราอยู่บนนี้ตั้งแต่ตอนนี้นะเว้ยเราจะได้ที่หนึ่งเว้ย
ถ้าเขาไม่เห็นเรา
ใช่ <laughs> เราจะได้ที่หนึ่งเว้ยแต่ถ้าเราแต่ถ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ถ้าวงมันบีบมานะเราจะขับรถแล้วก็ลงไปเลยนะเว้ย
ไอ้ผมว่าผมมีความคิดดีกว่านั้นเลยพี่นอนใต้รถเนี่ยได้อยู่เลย
อะไรวะ อะไรวะไหนวะทำอะไรวะ
นอนใต้นี่ไงนอนใต้รถนี่ไง
โอ้ย ล่วงเฉย
เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดเลยเว้ย
โอ้โหนี่แอบเนียนมาเดิมอีกพี่
เฮ้ยสุดยอดไปเลยเว้ยสุดยอดไปเลยเว้ย
สุดยอดสุดยอดเนียนมาเดิมอีกโอ้สุดยอดสุดยอด
นี่มันจุดจุดไต่แรงชัดๆนี่ นี่มันจุดไต่แรง
โอ้โหสุดยอดสุดยอดโอ้ ก็มาก็มาก็มาแคปรูปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงไปดูข้างล่างนิดนึงพี่ลงไปดูข้างล่างก่อน ทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งขยับกระเยื่อนนะพี่อยากอยากดูข้างล่างเหมือนกัน
เอาคิดอะ คิดได้กับช็อตนี้
เดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่ดูให้ โอ้ยโคตรแม่มึงเอ้ย
อ่าทำไมเจอวะพี่
แม่มึงเหมือนโคตรเนียนเลยสัตว์
พี่นี่พี่ พี่ลองแคปมาดูดิ
โอ้โหจุดใส่แรงที่เนียนที่สุดในโลก
แอบเนี่ยมันนี้มีอีกไหม
มันสุดยอดไปเลยเว้ยพี่เชื่อว่านี่มันเป็นยุทธการเว้ยที่ จี เอ็ม เนี่ยส่งมอบมาให้เราได้ที่หนึ่งเว้ยส่งรถคันนี้มาให้เราเว้ย
พี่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 สมมติว่าสมมติว่าถ้าเราไม่ได้นั่งรถเนี่ยแล้วเรามาทำแบบนี้ตั้งแต่แรกน่าจะดีหนักกว่าเดิมอีก
เฮ้ยเรื่องเรื่องเรื่อง
ที่ ที่ผ่านแล้วค้าง
เอา
ไม่ไม่เป็นไรค้างไม่เป็นไรเดี๋ยวรอได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าพี่ขึ้นไปหมอบบนรถมันจะเป็นอะไรบ้างวะ
ไม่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 น่ามีปัญหาพี่ลองมาทำผมได้ตอน ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย ฮึบฮึบ ฮึบ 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 อันนี้เราทำไปเพื่ออะไรวะทุกคน
ไม่รู้
<laughs>
เกือบตก
เฮ้ยทุกคนคิดยังไงกับการที่พี่ยืนบนอากาศได้ปะ
ไม่รู้นะ
<laughs> เฮ้ยทุกคนคนมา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 เนียนเนียนเราเนียนก่อนเนียนเนียนเนียน
เนียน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 
เนียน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  เบาๆทุกคนเบาๆนี่อย่าเสียงดัง
มาทำอะไรกันตรงนี้
อัดคลิปแม่งเลย เฮ้ย
แอบที่เนียนที่สุดใน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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 มันอยู่ไหนวะพี่มองไม่เห็นว่ะ
โลกใช่ไหม ไปไปอยู่นี่แหละโอ้อยู่ได้อยู่ได้
ค้าง
ได้อะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปพี่ขึ้นไปมองพี่ขึ้นไปมองก่อน
ได้ที่ไหนอะ
ไม่มอง โอ้ยแค่แม่งมองวิวทัศน์ได้ข้างหน้าข้างหน้าเว้ยมาข้างหน้านู่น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 มันจะไม่เห็นเรานี่ยังไม่เห็นเรายังไม่เห็นเรา ยังไม่เห็นเราพี่พี่แมวแมวมันดูลาดตระเวนให้อยู่
พี่คิดยังไงกับการที่มีที่แอบที่สุดในในรอบหนึ่งหนึ่งหนึ่งสิบพันปีพี่
เอ้ย เอ้ยมันมองไม่เห็นเว้ยมันมองไม่เห็น
เอ้ยมีรถมามีรถมาปล่อยปล่อยปล่อย
มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น
โอ้ยต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อะไรใครยิงใครยิงอะไรวะ
มันแหละที่มันค้างอ่ะ
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นรถปะ
คือรถเหรอเฮ้ยวงวงมาแล้ววะเราขับรถลุยลุยกับแม่งเลยปะ ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยเฮ้ยสุดยอดไปเลยเว้ย
เออเออเออรถรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน เดี๋ยวพี่ขี่เองพี่ขี่เองว้าย ขี่เองว้า พี่ขี่เองว้ายอะไรกันเนี่ย
ก็ตายบอยพี่ก็รถมันไม่ยอมเด้งอ่ะ
อะไรกันเนี่ย
พี่เดฟ พี่เดฟ
อะไรกันเนี่ย
พี่เดฟคิดยังไงกับการกับการที่รถมันลอยพี่
เอ้ยทุกคนขึ้นมาเว้ยเราทิ้งทิ้งเบอร์สองแม่งไว้เลยเว้ยทิ้งทิ้งแม่งเลย
เอ้ยในบ้านในบ้านมีบ้านบ้านขวามีพี่เอาเอาเลยเอาเลย
เอาเลยอะทิ้งแม่งเลยนะ
ไม่ไม่เอามันเลยเนี่ยบ้านเนี้ย
มาเนี่ย ตายตายหมดเตีย
โอ้อะไรไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหย่อนระเบิดหย่อนระเบิด
นี่เดี๋ยวโยนแม่งเลย
อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้
ห้องไหนวะ
ห้องนี้หย่อนหย่อนเข้าไป
<laughs> โอ้ยโอ้ย ไอ้กระสุนหมด
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวไหวไหว ก็มาดิสาดยับบอกเลยตอนนี้ อ้าล่วง
มันจัง
โอ้ไม่ได้คิดว่าตัวผมสารสังหารยังไม่ทันเปิดเลย
อ้าวอ้าวมีคนดาวมีคนดาวกับระเบิดผมผมวางไว้สองอัน
ที่ไหนที่ไหน
กันนอกกันนอก
เฮ้ยมันยิงรถว่ะ พี่บอกเลยว่าตอนนี้พี่ไม่สนใจอะไรแล้วนอกจากการฟาร์ม
เรียบร้อยเสร็จผมหมด พี่เนมคิดยังไงกับช็อตนี้พี่
สุดยอดมากน้อง เฮ้ยพี่มีปืนปิ้วปิ้วปิ้วพี่มีปืนปิ้วปิ้วปิ้ว
อืมแต่ก็ไม่ ปิ้วปิ้วปิ้วแต่ก็ไม่เท่าไอ้ช็อตเมื่อกี้หรอกพี่ผมเลือดเต็มแล้ว
เฮ้ยรถรถรถ เฮ้ยเฮ้ย
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
พี่สับปืนไม่ถนัดว่ะ ไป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 
พี่ เอาเอาระเบิดตัวเอง
โอ้ยฮ่า
เอาระเบิดตัวเอง
โอ้โห
เหมือนพี่เนมเด้หาเรื่องหาเรื่อง
อ้ายเหี้ยรถมา เฮ้ย โอ้ยใครยิงใครยิงใครยิง มีคนมีคนยิงมีคนยิงพี่
บนบ้านบนบ้าน
อ้าว
นู่นนู่นบ้านเหลืองบ้านเหลืองบ้านเหลืองพี่เห็นแป๊บ
ไม่ใช่ บ้านนี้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 
ๆเฮ้ยออกหลังบ้านแล้วออกหลังบ้านแล้ว
ออกมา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 ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยมีคนอยู่กับพี่ด้วยว่ะ คนอยู่กับพี่ด้วย
เพื่อนมันดาวระเบิด
มีคนอยู่กับพี่ด้วย
ปล่อยมันไป
พี่เนมตรงผมก็มีพี่
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครรัดกู
มันล้านไงไม่ใช่หรอก
ซ้ายผม
พี่เนมพี่ได้กับช็อตนี้พี่
นี่มึงดูดูสับไวกว่าฟาร์มัสบอกเลย
ล้านมันล้ามันล้าต้องโดนต้องโดน
เอ้ย
เจ็บเจ็บพี่เจ็บโคตรโคตรเจ็บ
ล่วงล่วง จ่อยวอจ่อยวอ
จ่อละจ่อละ
โอ้ดูเนี้ยจัดดูเนี้ยจัด
ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยหลังไอ้วอป่ะอยู่หลังไอ้วอป่ะ
น้องน้องหมอ
โอ้ว่าจะเก็บ เอ ดับเบิลยู ให้พี่มาร์คหน่อย
วู้
พี่เนมอัดไว้ใช่ไหมอัดไว้ใช่ไหม
อัดอัดอยู่อัดอยู่ เอาเป็นว่าใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ คลิปจบแล้วครับผมเอาเป็นว่านะครับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปฮาๆแบบเล่นกับเพื่อนแบบนี้ที่ไม่มีใน Free Fire เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ตลกๆแบบนี้อีกนะครับและคลิปแบบนี้ก็จะลงทุกวันเลยครับผมเอาเป็นว่านะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม
君は一人で大丈夫。今もあの言葉、この暮らしに慣れた今でも繰り返す一人きり。うんうん。